สวัสดีจ้า เช้าๆมาแล้วยายอิงกะ สิลองมา ใส่เอฟเฟกต์ของ Facebook นะคะ แล้วก็สิมาลอง เฮ็ดคลิปถ่ายคลิปลงว่ามันสิงามบ่พี่น้อง เพราะว่า ได้เรียนรู้การใส่เอฟเฟกต์นำ อ่ะลองเบิ่งเด้อบัดทีเนี่ย แล้วก็สิกลับกล้องหน้ากล้องหลังของเขาให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ อ่ากลับ กล้อง สิไปเบิ่งดอกไม้ เพราะว่ายายอิงน่ะ อยากมาถ่ายดอกไม้แล้วก็ให้เห็นหน้าเจ้าของ ปกติเวลาเราถ่ายวิดีโอนะคะ มันสิบ่เห็นหน้าเจ้าของ ก็เลยสิลองเบิ่งว่าเออกลับหน้ากลับหลังมาใส่กล้องของอ่า Facebook เขาบัดทีนี้เฮ็ดได้แล้วพี่น้องยายอิงเฮ็ดได้แล้วยายอิงก็เลย สิถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งจ้า นี่เบิ่งพี่น้องจ้า ดอกไม้นี่สีม่วงนะจ๊ะเนี่ยสองดอกใหญ่ๆเบ้อเร่อเบิ่งสั้นกลีบของเขาพี่น้องค่ะ โอ้ยเบิ่งสั้นกลีบของนางพุ่นนะอันนี้ดอกสีม่วงจ้าปีนี้ ช่วงนี้นางออกได้สองดอก ดอกใหญ่หลายจน พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยหอมเด้อค่ะหอมหอมดอกใหญ่เห็นบ่พุ่น ใหญ่ใหญ่ทอฝ่ามือยายอิงเลยค่ะนี่ใหญ่ทอฝ่ามือยายอิงเลย บัดนี้ มาเบิ่งสีเหลืองจ้า นี่ สีเหลืองนะคะเนี่ย เหลืองสดใสมากสแตนพันอีหยังวะตี ได้ยินเสียงลูกข่อยว่า <laughs> เขาอยากออกมาหน้าบ้านอันนี้อยู่หน้าบ้านยายอิงเด้อพันอีหยังวะตีเอาเดี๋ยวอีให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่นี่คือพันธุ์ของเขาเด้อ อัน flower power flower power go นะคะนี่นี่ละนี่ ผู้ใดอยากได้ไปซื้อเอาเด้อยี่ห้อนี้เด้อ นี่ละซื้อเขาเด้อนี่ค่ะเนี่ย มันเป็น stand tree เนาะ tree rose เนี่ยค่ะ ก็คือ แล้วพี่อิงได้ได้ ช่อไม้มานี่คิดว่ามันอีเป็นกุหลาบป่าก็สิลองเก็บไว้เบิ่งค่ะ เบิ่งดอกเขาก่อนนะคะ นี่เห็นว่าพี่น้องคลิปนี้อีเป็น คลิปยาวเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่า ยายอิงสิลองเบิง สิลองเบิงอันวิธีการเฮ็ดคลิปโดยใส่เทคนิคนะคะขอบคุณแม่ใหญ่อำไพค่ะที่เอามาให้นั่นเนาะ บัดนี้พี่น้องอ่ะต่อไปเบิ่งลูกข่อย <laughs> เบิ่งลูกและหญิงลูกยายอิงอยากออกมา ออกมาไม่ได้นะจ๊ะ นี่เห็นบ่ค่ะ มื้อนี้สิพาชมยาวๆเลยค่ะ คลิปยาวๆเลย ว่ามันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ จักอีได้จากนาทีละค่ะ ก็รอเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิ อ่า เป็นจังใด เพราะว่ายายอิงลองใส่เทคนิคเบิ่งค่ะ บาดนี้ป้ายค่ะ ป้าย ป้าย ป้ายเบิ่งคุณท้องฟ้าสดใส หลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้ว นี่ย่างไปเลยจ้ะ ย่างไปนำกัน <laughs> ย่างไปนำกันเบิ่งต้นไม้ยายอิง มาเลกเคกขากพี่น้อง แล้วกะดอกก็เริ่มบานแล้วนะจ๊ะ จากตรงนี้เอาไล่มาตรงนี้ก่อน อันนี้เห็นบ่พูน่ะ สั้นดอกเขาแต่ละดอกพี่น้อง อันนี้阿拉สก้าค่ะ นะคะ ชื่อของเขาคือ阿拉สก้า ที่จำได้ดีเพราะว่าชื่อเขาสิแปลกๆนะคะ อันนี้ก็สีชมพูแต่ว่ายังไม่ออกดอกนะจ๊ะ เนี่ย climbing rose ว่าสั้น ว่ามันเป็นพันเลื่อย ว่าสั้น climbing เนี่ย พันเลื่อยว่าสั้น อันนี้ก็สีเหลือง อันนี้ก็ climbing rose คือกัน สีเหลืองนะคะ อันนี้สีแดงเริ่มออกแล้วจ้า นี่ สีแดง แดงสดมากเลยนะคะ เนี่ย เอาดูดอกเขา นี่ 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 แต่แดงสดแบบนี้ กลิ่นบ่หอมมากนะคะ แต่ว่าแดงสดใส มื้อนี้มาโชว์กุหลาบเด้อ มื้อนี้มาโชว์กุหลาบยายอิงเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สิเฮ็ดคลิปตามที่คุณยายอำไพบอกก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ได้เทคนิค แล้วก็เอาเลยลองมาทำดู เห็นบ่พี่น้องเนี่ย คือดอก ดอกเขาที่จังซี่เด้อค่ะเด้อ นี่ นี่คือดอกอันที่ว่า ถ้า ถ้าดอกเขาออกแล้วนะ เขาสิเป็นจังซี่ เป็น climbing rose นะคะนี่ อ่ะ นะคะ ของอัน Florentina นะคะ บริษัทเขาเด้อ ของ Florentina นะคะ จักเขาซื้อดอกอันเนี้ยจักซื้อหยังแต่ว่าให้เจ้า พวกเจ้าเบิ่งแล้วพวกเจ้าก็ไปหาซื้อเอาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ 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 ดอกเขาเริ่มเลื่อยแล้วค่ะ แล้วกิ่งก็เลื่อย ยายอิงก็จะต้องมาเฮ็ด มาเฮ็ดอีหยังวะติ มาเฮ็ดข้างให้เขาก่อน ยังบ่ทันได้เฮ็ดข้างให้ นี่ยายอิงต้องมาเฮ็ดข้างให้เขานะคะ ให้มันเลื่อยขึ้น เพราะว่าฝนตกเห็นบ่พี่น้องนะ เขาสิเป็นลักษณะนี้เด้อ เขาสิเอนไปหาแดดเด้อค่ะเด้อ เขาสิเอนโน้ม โน้มลง ถ้าสมมุติว่า กุหลาบเฮานะถ้าเป็นกุหลาบเลื่อยถ้าเขาโน้มลงเอียงไปจังซี่เด้อพี่น้องเขาสิแตก ช่อตามนี่เลยค่ะตามกิ่งหนามเขาเนี่ย ตามหนามเขาเนี่ยเขาจะมีเนี่ยตาดอกอย่างเงี้ยอันเนี้ย นะคะเนี่ยเขาจะมีตาดอกเนี่ยเขาจะแตกไปแบบนี้เด้อผู้ใดถ้าสมมติว่ามีกุหลาบเลื้อยนะคะจะต้องทำต้องทำข้างทำล้านให้เขาเด้อค่ะ นี่ยายอิงกะ อันนี้ก็สิต้องมาเฮ็ดต่อเนี่ยค่ะเฮ็ดเลือล้านเฮ็ดหยังอันนี้เป็นอ่าจัสมีนานะคะเนี่ยจัสมีนาเริ่มบานตุมุติมิแล้วพี่น้องนี่ จัสมีนานะคะเนี่ยบานตุมุติมิ นี่คือดอกที่เขา บานแล้วด้วยนี่ นี่ ดอกที่บานแล้วจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยจัสมีนา นะคะกล้อง อาจจะบ่โฟกัสปานใดนะคะเพราะว่าพี่อิงลองลองเบิงลองเฮ็ด อ่าตามกล้องที่อ่าตามคำแนะนำของเพื่อนๆ แนวกะ เบิงจะเบิง สีแต่ละสีเริ่มออกแล้วอันนี้แห้งอันนี้แห้งงามพี่น้องกำลังโรย นะคะเริ่มโรยแล้วจ้ะ อันเนี้ย ที่นั่งกินกาแฟยายอิงช่วงบ่ายๆมันเย็นมองเนี่ย อันนี้ก็เป็นของเดวิดออสตินสีเหลืองอีกอันหนึ่ง นะจ๊ะ นี่สีของเขานี่ สีเหลือง นะคนละคนละแบบเด้ มันไม่ได้เป็นทรงถ้วยนะคะแต่ใบดอกเขาจะเป็นหยักๆอย่างสี่เนาะพี่น้องนี่ให้เบิ่งกันเนาะ อ่าแล้วนี่ก็มาเบิ่งใกล้ๆอันนี้ก็ของเดวิดออสตินนั่นแหละค่ะแต่ว่ายายอิงจำชื่อเขาไม่ได้ งามจับใจพี่น้อง มื้อนี้ให้ชมแบบ สะใจเลยเด้อเพราะว่ายายอิงเฮ็ดต่อเนื่องแบบนี้เลยค่ะกล้องก็สิเฮ็ดต่อเนื่องเลยเพราะว่ามัน มันสต็อปบ่ได้ คือเฮาเฮ็ดวิดีโอ อ่าที่เฮากล้องกล้องของเฮาอันนี้ยายอิงใช้ใส่กล้องของ อ่าสีฟ้าเนาะ กล้องของเฮา สีฟ้า ช่องสีฟ้ายายอิงลองเบิ่งค่ะนี่เบิ่ง ไปเบิ่ง อ่า Golden Celebration นะคะอันนี้ Golden Celebration ดอกกำลังบานมันถืกฝนเมื่อเมื่อคืนนี่นะคะทั้งคืน เพิ่นก็เลยห้อยมันหนักหลาย มันถืกฝนเห็นบ่จ๊ะ นี่ สวยสวยสวยงาม นี่ถืกฝนเนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย ดอกนางก็เลยห้อยลงงองแรงแงงเลย <laughs> เห็นว่าพี่น้อง หอมมากๆเลยค่ะ Golden Celebration เพิ่นนะเห็นบ่ แล้วก็ มาอีกอันนี้ก็คือดอนฮวนนะคะพี่อิงพาไปเรื่อยๆเนาะ นี่ดอนฮวนอันนี้เป็นกุหลาบ เลื้อยนะคะเนี่ย แล้วก็สิพาไปเบิ่งแถวพุ่นนะคะ อาจจะเห็นบ่ค่อยเรียบร้อยปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพี่อิงบ่สามารถที่อิตัดคลิปได้นะคะ เอาย่างเร็วๆเนี่ย นี่ย่างไล่ไป สิ่งที่อยากอวดนะแถวดอกไม้ยายอิงนี่ค่ะพูนไล่ไปพี่น้องไล่ไป งามงามอยู่ดอกเนาะแต่ละแต่ละสีแต่ละช่อ อันนี้กะนี่เห็นปะคะนี่เป็นเป็นของเดวิดออสติน อันนี้พี่อิงจำชื่อเขาบ่ได้เด้อค่ะ ต้นใดจำได้ก็สิจำได้ อันนี้ก็อ่า The Duke of Edinburgh เริ่มบานแล้วค่ะ นี่ก็งามอ่า Princess Anne นะคะ เนี่ยสีชมพู Princess Anne บานจนเดี๋ยวจะได้ตัดออกแล้วค่ะ เพราะว่าให้ดอกไม้เขาขึ้นมา แล้วก็ Lady of Shalott Lady of Shalott เห็นไหมคะ แล้วก็ที่จะออกไม้ก็มีอันนี้ด้วยจ้ะเด้อนี่ เนี่ยกำลังบาน อันนี้ซื้อจำยากยากเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาคนซื้อมาให้ แล้วก็จัสมินา จัสมินาเริ่มบานแล้วจ้ะ นี่จัสมินาเด้อค่ะเด้อเป็นพุ่มเป็นพวง แล้วต่อมาตรงนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวให้อิงสิให้มาเบิ่งต้นนี้สวยสุดๆค่ะ ช่วงนี้ค่ะ นางสวยมากสวยสุดๆเลย นี่ต้นสแตนของพี่อิงนะคะ นี่เด้อเอาเอาเอาซื้อเขาก่อนเด้อดีไซเนอร์อย่างเนี่ย Designer Sunset ว่าสั่นซื้อเขาเนี่ยนะคะ Designer Sunset พะนะเนี่ยพี่น้องสมเป็นสมซื้อ Designer Sunset อิลิพะนะเอาพิกซิเบลเนี่ยออกเกือบทุกช่อเลยค่ะ กุหลาบบ้านยายอิง ออกเกือบทุกช่อ นี่นี่พูนนี่นี่นี่ค่ะ ดอกไม้ประจอไปแจเต็มพี่น้องเอ้ยอืมงามคักงามแน่นี่ละบอนี่ค่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็อ่าบ่แม่นของเดวิดออสตินแต่เป็นของอันนั้นมันมันสวยงามมากพี่อิงก็เลยอยากมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องพูนกระดอกกำลังออกคือกันต้นสแตนพุ่นกระดอกดกนะคะ แล้วตรงที่น้องทิกซี่เบลยืนอยู่นั้นก็กำลังออกอันนั้นนะอันนั้นก็สวยนะคะ อันนั้นนะดอกสวยมากถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อยาวๆกันเด้อค่ะเด้อนี่ยาวๆไปเลยมื้อนี้เพราะว่ายายอิงได้เทคนิคมาใหม่อ่ะเดี๋ยวต่อไปตรงอ่าช่วงกุหลาบตรงพุ้นนะกุหลาบตรงนี้ละเกะละกะจากน้อยส่วนยายอิงว่าใครเป็นระเบียบเรียบร้อยปานใดดอก แต่ว่ายายอิงอยากเห็นนี่นะคะ เห็นดอกกุหลาบยายอิงนี่นี่ค่ะ สวยด้วยขี้ม้า <laughs> นี่พี่น้องสวยด้วยขี้ม้าอีหลีเนี่ยค่ะ ป๊าดงามคักงามแน่ ยายอิงบ่คิดว่ายายอิงสิปลูกกุหลาบได้งามปานนี้พี่น้อง นะ แต่ก็ตั้งใจปลูกเนาะเฮาก็ มีคนถามยายอิงว่าใส่อีหยังแน่ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกนะคะยายอิงจะใช้ปุ๋ยคอกคือปุ๋ยขี้ม้านะคะ แล้วยายอิงก็จะใช้ปุ๋ยน้ำเนาะ เวลานั้นก็เอามาฉีดใบฉีดหยังอะ จาก อ่าผักผลไม้เศษผักผลไม้ แล้วก็พวกเศษพุงปลาหัวปลาเศษน้ำล้างเนื้อน้ำล้างอะไรเสียยายอิงเอามา เอามาหมักรวมกันได้ปีนึงแล้วก็ ค่อยเอาน้ำปุ๋ยมาใส่นะคะเดี๋ยวสิให้เบิ่งถังหมักปุ๋ยยายอิงเด้อ สิให้เบิ่งมื้อนี้ให้เบิ่งของสวยๆงามๆก่อน นี่ล่ะพี่น้องจ๋างามหลาย ปลูกแล้วก็ได้ชื่นชมก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชื่นชมคือยายอิงเนาะ อ่าบัดที่เนี่ย อัน ให้เพื่อนๆได้เห็นบัดที่นี่ยายอิงสิลองกลับกล้องมาหน้าเจ้าของเด้ออย่าตื่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาละจ้ะ อันลองใส่แอปของเขาเบิ่งแล้วก็ลองใส่ นั่นของเขาเบิ่งอย่าตื่นเด้อถ้าจะเห็นยายอิงกับดอกไม้งามๆเนี่ยพี่น้อง คลิปนี้ เป็นคลิปที่ทดลองใส่แอปใส่เทคนิคนะคะของ ของอันช่องทั้งทั้งสีฟ้าเพราะฉะนั้น ยายอิงก็ จะได้เห็นหน้าแจ่มๆแบบนี้เพราะว่าเอฟเฟกต์เขาเปิดให้ใส่แล้ว กะ สิมาถ่ายกับดอกที่ยายอิง มักนะคะ นี่ นี่ค่ะ หอมหอมพี่น้องเอ้ยหอมหลาย นั่นล่ะ อัน ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายายอิงได้เทคนิคจาก แม่ยายอำไพ ยายอิงก็เลยลองลองเบิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ ยายอิงเดี๋ยวกดไป นี่ยายอิงกะ สิฝาก บรรยากาศในสวนของยายอิง ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่เรียบร้อยปานใดเด้อแต่ว่าสดชื่นค่ะเมื่อคุณตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณสิเห็นดอกไม้เต็มยะยายยาสวนยายอิงนะดอกไม้เพียบ ยายไปทั่วทีบ กะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ามาชมสวนกับยายอิงจ้า